สุดบทยาแล้วราตีไฟก็น่าจะพอดี ลุ้นกันนะคะงวดนี้จะมาหรือไม่มางวดที่แล้วมาสองหนึ่งเก้าก็มาสองหนึ่งเป็นสองเจ็ดแต่ว่าคนไม่ซื้อกันเพราะมันออกไปแล้วนะคะ
ชุ่มๆเลย
ให้ให้ไฟเป็นสีแดงครับ
ให้ไฟมันชุ่มๆเลย
ขอเลขทูบเอาแม่นๆเลยวันนี้แบบเทไห่แล้วพี่ได้เห็นนะ
อ่า
เทเลยไม่งั้นเราแบบมันจะอยู่ข้างล่างไงเลขที่มันจะแม่นๆอ่ะได้หรือยังเนี่ย
ยังยังครับด้านล่างครับ
ไม่เอากลัวมันแตกไง ครั้งที่แล้วข้างหน้ามันแตก
ระวังร้อนนะครับ
อ่ะได้แล้วล่ะมา เดี๋ยวเราขวัญจะสวดมนต์นะคะ ไม่กล้าปักไปลึกเดี๋ยวมันจะจมเลข
ไม่เป็นไรมันมีทรายเราทำทรายไว้ให้แล้ว
วางเฉยๆครับ
อันนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวทอฝันสวดบทยาละลาตีค่ะบทอาราตีก็ อาราตีให้ประธาน วี พี ทั้งหมดสิบแปดคน ขอพระคเนศได้โปรดสดับฟังนะคะ ที่ข้าพเจ้าจะสวดมนต์บทอัทรวศิรศาสตร์ เป็นพระคเนศปางใหญ่ที่สุดในจักรวาลแห่งนี้ขอพระองค์ได้โปรดรับฟังและได้โปรดประทานพรให้แก่ทุกรายชื่อที่ร่วมมาในวันนี้และได้โปรดประทานเลขทูปสามตัวตรงแม่นๆนะคะ เลยนะคะ โอมนามัสเต กานาปตเย ตวเมวะปรัชยักชัม ตัตวมาสิตวเมวะเกวาลัมกรตาสิตวเมวะเกวารัมธารตาสิตวเมวะเกวารัมหลตาสิตวเมวะสรวัมคารวิดัมพรัมหาสิตวามสัจฉาตอาตมา สินิจจัม ฤตตัมวชามิ สัจจัมวชามิอวัตตวนามัสเตอัสโส รัมบุตรายโย เอกทันตายโย วิคนานาชิเนชีวสุตตายโย ชีวราธมูรตเย นะโมนะมหา จุดไฟ วี พี เลยค่ะ จุดไฟ วี พี เลยค่ะเดี๋ยวจะรับตีไฟแล้วนะคะ ตอนนี้มาที่เลขทูปค่ะ
เลขแรกมาแล้วครับ เลขแรกมาแล้วโอ้ยข่อยมักเด้เลขเนี่ย
มาอีกแล้วนะคะ
อืม ข่อยมักเด้เลขเนี่ย
เดี๋ยวล่าเราตีกันก่อนนะคะ
ใครเห็นเป็นอะไรครับพิมพ์มาได้เลยนะครับ ใครเห็นเห็นเป็นอะไรพิมพ์มาได้เลยเด้อ เลขแรกมาแล้วเลขแรกมาแล้วอืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะเดี๋ยวเราตีนะคะอารตี อ่าสวัสดีลูกไว้ก่อนนะดีละ อารตีเสร็จก็คงสามตัวครบพอดีนะคะขอให้มีความสุขความเจริญค่ะตอนนี้จุดไฟประธาน
ใช่
วี พี ทั้งหมดสิบแปดคนแล้วนะคะแต่เจ้าภาพไม่ได้จุดนะคะเดี๋ยวว่าเทวาลัยเราจะร้อนมากนะคะ
ครับผม ครับ
เราจะร้องพระผู้ทรงกันนะคะเราพอถึงขาดอารตีของเราเดี๋ยวเราจะร้องบทอาสุขลตา
ครับผม ครับ
นะคะของของเจ้าของเทวาลัย
ความขึ้นหงายหงายไม่ไม่ไม่ความ
เออว่ะแล้วมาติดให้ทอฝันกลับหัว เออ ติดกับ
โอเค ได้ละได้ละ
อ่าโอเคค่ะมา พ่อคเนศลูกจาราตีถวายพระองค์นะคะขอพระองค์ได้ปลดรับไฟของการอาราตีสิริมงคลและความสำเร็จสูงสุดจงเกิดจงมีแก่ทอฝันให้ทอฝันนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะให้ทอฝันทำอะไรก็สำเร็จสิ่งที่ตั้งเป้าไว้สิ่งที่มุ่งหมายไว้ขออย่าให้มีอุปสรรคติดขัดใดๆขอพระคเนศได้โปรดประทานพรในทอฝันด้วยนะคะพงษ์พ่อคเนศเจ้าค่ะ โอมวักรตุนดมหากายสุริยโกติสมาประพันนิรวิคนัมกุรุเมเดวะสารวกาลเยสุสารวดา คนลุกไปหมดเลยพี่ได้ครอบไหม สำเร็จสมหวังทุกอย่างค่ะมาดูเลขทูปเลยค่ะพี่ดีจบแล้วค่ะพี่เดเป็นยังไงบ้างวันนี้
มา ครับ โอ้ถือว่าแบบว่า
ครบถ้วนกระบวนความ
ครบถ้วนนะครับแล้วก็กระชับจัดเต็มนะ ครับสำหรับใครที่ ร่วมบุญจะเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็จะทราบนะครับว่าเราก็จะมีไหว้แบบเนี้ยเดือนละสองครั้งนะครับตามเลิกที่ทางวัดแขกที่อินเดียเขากำหนดวันมานะครับแล้วก็จะบอกว่าเดือนหน้านะครับเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีแค่วันเดียวนะครับที่นี่จะมีแค่วันเดียวเพราะฉะนั้นติดตามดูได้นะครับว่าเราจะทำพิธีไหว้พระพิฆเนศในเลิกมหาทรัพย์เลิกมหาเศรษฐีเลิกเปิดขุมทรัพย์เนี่ยกันวันไหนนะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะครับที่ร่วมบุญมานะครับขอทุกคนเนี่ย มีโชคลาภแล้วก็สมดังปรารถนาที่ พรที่ขอไว้นะครับและสำหรับใครที่อยากที่จะมาร่วมบุญก็ติดตามกันครั้งหน้านะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับผม เอาละหลายคนอยากเห็นแล้ว เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากเห็นแล้วนะครับอยากเห็นต้องได้เห็นนะครับอ่ามาดูเลยครับผม มา
เชื่อไหม ทอฝันนะหมุนปิงปองแล้วแต่ทอฝันยังไม่ได้ลงเพจแล้วมันชนกัน
ใช่ครับ ใช่
งงมากชนกับเลขปิงปองที่หมุนแต่ว่ามันไม่ใช่เลขปิงปองเป๊ะๆแต่มันจะเป็นเลขท้ายเลขมือ
ครับ ครับ ใช่ใช่
งงมากแคปไปเลยค่ะแคปไปเลยค่ะทุกคนค่ะ
นะครับสำหรับเลขตัวสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นเลขอะไร
มันคือเลขเดียวกันกับตัวที่สองนั่นแหละ
อ่าแต่เป็นเลขตัวเดียวกับตัวที่สองแต่สำหรับผมแล้วผมจะไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะผมจะเอาเลขตัวตัวที่สามกระดก
กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ตามจะจับให้พระคเนศสีแดงเป็นฉากจะได้รู้ว่ามาจากองค์นี้นะคะ
อ่า
รู้ไหมว่าทอฟันหมุนปิงปองไปแล้วนะคะแต่ลงใน YouTube แล้วเดี๋ยวเราจะลงในเพจอีกทีนึงเชื่อไหมว่าเลขมันชนกันพอดีเลยนะคะเท่ากับว่าเลขไม่ได้เยอะ
ใช่
เลย
ครับ
มันไม่ค่อยโฟกัสโอเคโฟกัสละ ข้างล่างก็คือตัวเดียวกับตัวที่สองนะก็คือสองเก้าเก้าค่ะ สองเก้าเก้าหรือสองหกหก สองหกหกก็เป็นเลขเทวไลยเลขบ้านเรานะคะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็มีอะไรเกี่ยวกับบ้านด้วยนะคะ
ครับ
เซนซนนะคะตรงนี้นะคะเออนะเลขเทวไลยมาหรือเปล่าสองหกหกนะคะ
ครับ
อ่ะแคปไปเลยค่ะ นอนหลับฝันดีแล้วนะคะทุกคน อ่าเจ้าภาพก็ดี วี พี ก็ดีนะคะประธานก็ดี ทั้งหมดเลยนะรวมกันก็น่าจะประมาณร้อยร้อยสิบเจ็ดบวกสิบแปดได้เท่าไหร่ร้อยสี่สิบครอบครัวโดยประมาณเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบครอบครัวในวันนี้นะมีโชคมีลาภในวันที่หนึ่งกรกฎาคมแน่นอนนะคะ
ร้อยสามสิบห้า
หนึ่งกรกฎาคมคือหนึ่งกรกฎาคมนะคะแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยมีโรคว่าอยู่แค่วันเดียวคือวันที่ยี่สิบไปแล้วเดี๋ยวเรามาแจ้งทีนึง
ครับว่ายี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเท่าไหร่นะอาจจะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะคะว่าปฏิทินฮินดูมันเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ
โรคร่ำรวยเปิดขุมทรัพย์กันนะคะอ่าบางคนบอกดีแล้วค่ะมีมีวันเดียวพอจะได้รวมครั้งเดียวจัดเต็มเลยแล้วแต่บางคนก็อยากจะเริ่มทั้งสองสองโรค
ครับแต่ว่าที่ feedback ครับที่หลายๆคนเนี่ยครับ inbox มาบอกผมหรือว่าไลน์มาบอกผมเนี่ยเขาบอกว่าทุกครั้งที่ไหว้เนี่ยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาบางคน
บางคนไม่ถูกหวย
บางคนก็เรื่องของสุขภาพนะครับบางคนก็เรื่องของการงานบางคนก็เรื่องของเอ่อสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วหลายๆคนก็เรื่องของโชคลาภครับ
เชื่อไหมว่าปิงปองอะใครรู้ว่าปิงปองเพชรกล้าออกอะไรแล้วอยากรู้บ้าง เดี๋ยวเราติดตามในลงเพจเพราะว่าลงใน YouTube ไปแล้วนะคะ
ครับ
อ่าบางคนรีบไปดูใน YouTube เพื่อนใหญ่แล้ว มันไม่ได้เป็นเลขปิงปองตรงๆแต่มันเป็นเลขที่ทอฝันเขียนแผงมา
ครับ
แล้วมันชนกันพอดีนะคะ
ครับ
อ่า นะคะดีจะไม่ต้องมีเลขเยอะนะคะ
ครับ
สองเก้าสองหกด้วยนะคะโชคดีร่ำรวยค่ะ
โชคดีครับผมโชคดีนะครับผม
โอเคค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายขอเป็นเศรษฐีปิดเลยค่ะ
โอเคครับ